ดูจากรสชาติของเครื่องดื่มแล้วอร่อยอย่างแน่นอน คือถ้ามาฟุกุโอกะทุกคนอันนี้คือเมนูแนะนำอ่ะอืม
般的なあの硬い。
อร่อย นี่เหมือนเข้ากันอย่างนี้นี่เองโคตรน่ากินเลย ทุกคนแนะนำเลยร้านเนี้ยอืมอืมอร่อยร้านอาหารข้างทางญี่ปุ่นกลับมาและจ้า เป็นไงข้างทางของแท้งานเนี้ยพอไหมไม่จิ
はいよー。
โอ้โห ร้านนี้ข้างทางพอไหมนี่นี่ก็ถนนแล้วนะ ถ้าลงไปมากกว่านี้ ไปร้านนี้เลยทุกคน ไปเลยสองคนไม่จิ
で、貝柱は
どうもどうも。
โนโมโนโมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง kinyuud นั่นเองนะคะ
kinyuud。はいはい。
วันนี้นะคะ เรามาเที่ยวฟุกุโอกะ เราก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมากินดื่มในสไตล์คนฟุกุโอกะนั่นก็คือมากินร้านอาหารข้างทาง
ね
แล้วร้านนี้นะมิจิ search เลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขารีวิวว่าแบบดีมาก แล้วคนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะมากินกันร้านนี้ ซึ่งร้านเปิดประมาณตั้งแต่ประมาณหกโมงนะ
หกโมงเย็น
คือด้วยความแบบมันไม่ใช่ร้านที่อยู่ในตึกไง อยู่ข้างทาง บางทีก็หกโมงมั่งหกโมงสิบห้ามั่งหกโมงครึ่งมั่งอะไรเงี้ย อาจจะแล้วแต่อารมณ์คนทำนั่นเอง
ใช่ถ้าทำเสร็จก็เข้าได้ครับ
ใช่ แล้วลุงคุณลุงร้านนี้นะคะ เขาจะทำแค่คนเดียวเลยนะ ทุกอย่างก็คือเขาก็ยืนทำอยู่คนเดียวนั่นแหละ ไปถึงไปสั่งอาหาร เข้ามาในร้านแล้วค่ะทุกคน แล้วแบบที่นั่งเป็นแบบเนี้ย เป็น feel เหมือนกับเคาน์เตอร์อะเรียงเป็นรูปตัวยูนั่นเองนะ แล้วเราจะได้เห็นทุกอย่าง ไม่ว่าเขาจะเป็นปิ้งทำราเมงย่างอะไรทุกอย่างเราก็จะได้เห็นทั้งหมด
น่ากินทั้งหมด
โคตรน่ากินเลยแล้วคุณลุงถามว่าเป็นคนประเทศอะไรแล้วบอกเป็นคนไทยแล้วเขาก็สวัสดีครับ อร่อยอร่อย
あ、彼女はなんだ、タ、タレントさんかなんかなんですか。
えっと、
芸能人
เย้
?YouTuber。
そうです。そんな感じです。
YouTuber なんですか。 YouTuber。かっこいいな。
คุณลุงใจดีมากๆเลยคุณลุงถามว่ากิ๊กเป็นอะไรเป็นดาราเหรอบอกโอ้ยังไม่สวยขนาดนั้น ร้านนี้อร่อยแน่นอน
ね。
รู้จักรสชาติของเครื่องดื่มแล้วอร่อยอย่างแน่นอน คุณลุงบอกว่าคนไทยมาร้านนี้แล้วเขาสั่งอะไรไหมเจ๊
軟骨。
นังโกสึก็คือเหมือนกับเป็นกระดูกอ่อนเนาะ
ね。
แล้วเขาบอกอร่อยเห็นไหมเห็นไหม
もう、変เยอะ
มีคนไทยมาร้านนี้ด้วยทุกคน คุณลุงใจดีไหมเจ๊
ๆนี่
เขาคุยตลอดเวลาเลย
นี่ นี่เนาะ
มาแล้วนี่เลย อันนี้คือไข่ปลาเนาะคือถ้ามาฟุกุโอกะทุกคนอันนี้คือเมนูแนะนำอ่ะอันนี้อย่างแรกทุกคนเรียกว่าเป็นอาหารของฟุกุโอกะเลย
ね。
คือไข่ปลานั่นเองนะคะ
明太子。
ไข่ปลาย่างอืมอืมอร่อยมีความแบบเค็มๆข้างนอกอ่ะเขาจะย่างนะคะ เนื้อจะแบบหนึบๆหน่อยอ่ะ
はい。で、かなりそうっていうな。
เออดู
はい、どうでな。
เห็นปะข้างในยังสดอยู่และย่างแต่ข้างนอก แล้วมีความเผ็ดนิดๆด้วยนะ อร่อยฝนตกเหรอ
ほんと、ほんと。
ทุกคนได้ยินเสียงรถไหม
ได้ยินเสียงรถปะรถอยู่ข้างๆฝนตกอีกต่างหาก
โอ้โห
ทุกคนตอนนี้ฝนตกนะคะ คุณลุงเขาเลยกำลังจะต้องแบบ ทำร้านเพื่อไม่ให้แล้วพวกเราเนี่ยเปียกนั่นเอง
นี่
ดีมากเลยอ่ะ นี่เห็นปะนั่งกันแบบนี้เลยนะ แล้วข้างนอกก็คือแบบดูพื้นแฉะแล้วจ้า โอ้ฝนตกอ่ะ อยู่ดีก็คือตกลงมา ทุกคนดูเสริมหลังคาแล้ว โอ้โห เวลาฝนตกเขาจะเสริมหลังคาแบบนี้นะคะ โคตรเก๋เลยอ่ะ ดีมากเลยเนาะ
สุดยอดนะ
นี
เขาชิน่แล้ว
เขาชินเขาเก่งมากอ่ะ เข้าใจมา
ありがとうございます
มาอีกแล้ว
โอ้
อันนี้อะไรวะเนี่ย
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนอืมอันนี้น่ากินมาก คือคลิปนี้แบบจะแบบดูชุลมุนวุ่นวายซะหน่อยเพราะว่าเป็นร้านอาหารข้างทางนั่งนั่งอยู่ฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
นี่
แต่เราจะได้เห็นทุกอย่างเลยว่า ตั้งแต่การที่เขาประกอบร้านขึ้นมาเหมือนเหมือนเลโก้อะ คือมาประกอบประกอบทีละตัว พอขายของเสร็จปุ๊บ ถอดเลโก้ออกเอากลับบ้าน <laughs> อันนี้เป็นหอยทุกคน
はい。軟骨ありますよ。
เป็นเมนูแนะนำของร้านนี้
美味しいですよ。いやいや、すごく美味しい。
อืม
ここれです。あの、
หนึบๆเนาะ
全然硬くないですから。
คล้ายๆหอยเชลล์อะ
うん。
すごくおすすめですよ。
แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนนะ
あの、一般的なあの硬いゴリゴリの軟骨とは全然違いますから、食べやすいですよ。
อืม อร่อย เหมาะมากจ้ะ นี่เหมือนเข้ากันอย่างนี้นี่เอง อันนี้คือขาหมูนะคะ เราสั่งไป โอ้น่ากินมาก ขาหมูย่าง
เป็นยังไง
โอ้อร่อย อร่อย
อร่อยเนาะ
คือแบบหนังอ่ะเขาย่างจนแบบกรอบๆแล้วนะ แล้วมีรสชาติแบบเหมือนเกลือ แล้วใส่เลมอนป่ะ ใส่มะนาวป่ะ
うん。
เนาะ
お酢だね、ちょっと。酢醤油みたいな感じ。
อืม อร่อย เป็น feel แบบกับแกล้มอ่ะでこれからは焼くですか
え
これからは焼くですか
うん、それを、あの、洗って切って、切って串に刺して、
อ๋อ
で、そうで、あの、冷凍しとるけど、美味しいね。家に持って帰って。
โอ้すごいคุณลุงโคตรใจดีทุกคน พี่ก็ถามคุยกับแกแกก็คุย อืมอยากให้ทุกคนมามาก แกเป็นคนอารมณ์ดี กินต่อ มาแล้วทุกคน อันนี้คือเห็ดย่างนะคะ น่ากินมากเลยดูดิ
น่ากินมากนะ
ย่างมาแบบสีดีมากอะ และอยากให้ทุกคนแบบได้กลิ่นมากเพราะหอมสุดๆอันเนี้ย โอ้ทุกคนดู อันนี้เป็นเครื่องในต้มนะคะ
はい、はい。
สุดยอด นี่คือเขาทำตรงนี้เลยดูดิ เดี๋ยวทุกอย่างถูกทำที่แถวนี้หมดเลยนะคุณดูเส้นราเมงจ้า ทำสดๆกันแบบนี้เลย ทุกคนดูนี่ อันนี้คือราเมงที่เราสั่งนะคะ ดูดิแค่เห็นวิธีการทำก็โคตรน่ากินแล้วเนี่ย ใส่ผักลงมาแล้วจ้า แน่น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 ต่อไปจะเป็นหมู โอ้ยน่ากินมากอะอันนี้ของกล้วยเรา ราเมงข้างทาง แล้วต่อใส่มา โคตรน่ากินเลยไหนไม่จี้
โย
ถึงเวลาแล้วจ้า
ねต้องกินราเมง
หอมมาก เมื่อกี้คุณลุงเขาสั่งราเมงพอเราเห็นแล้วก็แบบอยากสั่งตาม
อืม
อร่อยแน่คิดว่านะเสน่ห์ของร้านข้างทางคือนอกจากรสชาตินะ ด้วยความพอเราเห็นทุกขั้นตอนใช่ป่ะตั้งแต่การทำเส้นใส่เส้นเข้าไปต้มเส้นเอาน้ำซุปใส่เครื่องปรุงต่างๆพวกนี้มันยิ่งอร่อย
ねอร่อยจริง
นี่คือฉันกลืนน้ำลายแล้วนะไม่จีไม่ให้กินเลย
อร่อยแน่ อร่อยแน่
ไม่ให้กินเลย ให้กินบ้างสิ อ๋อ
อาจจะยังร้อนนะร้อนนะ
อืม อืม อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหม
เส้นเขาแบบเหนียวนุ่มทุกคนแนะนำเลยร้านเนี้ยคุณลุงเขาก็ใจดีอาหารรสชาติดีด้วย
お疲れ様です。
ซาซามาเดสเสร็จแล้ว โอ้ ทุกคนร้านนี้เลยร้านนี้มีชื่อว่าอะไรไม่จี
โอ้โห Shinkiro
Shinkiro นั่นเองนะคะเดี๋ยวกิ๊กกับมิจิทิ้ง location ไว้ให้แต่ว่าตอนนี้ขอตัวกลับก่อนฝนตกแล้วจ้า